วิดีโอนี้ไม่ได้เหมาะกับใคร ถ้ามึงมันจะมาชนมึงก็จำใส่ใจ ชอบกดไลค์ถ้าไม่ใช่ก็จัดมาคอมเมนต์มันก็ได้มันก็จะเสียเวลาYeah
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel ป๋าพาปั่นแล้ววันนี้ มาเล่นกันกับ สล็อตคาบูกิแล้วกันนะเพื่อนนะมาลองดูกันวันนี้เอาทุนมา500ว่าจะ ไปถึงไหน สำหรับไม้ต่ำสุดก็จะนี่นะฮะ มาลองดูกันวันนี้จะเข้าไหมนะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะที่เข้ามา ที่เข้ามาดูคลิปนี้กันแล้วโอ้โหลิ้นพันกันแต่เช้าเลยนะคลิปนี้ผมก็มาแอบเล่น เช้าเช้าเลยวันนี้สะดุ้งตื่นมา8 โมงเข้าเลย ไม่รอแล้ว สวยงาม มาดูกันว่าคาบุกิเช้าๆจะเป็นยังไงนะจะเข้าหรือเปล่า ไอ้ scatter เนี่ยเพราะว่ามันซื้อไม่ได้มันต้องรอลุ้นอย่างเดียวนั่นเพื่อนนะ ยังไงก็ติดตามกันดูแล้วกันกับเกมนี้ เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะฮะขยันทำเกมจริงใน PG เนี่ย ถามว่าขยันทำเกมมาใหม่แล้วเราเล่นเกมอะไร เราก็เดี๋ยวก็จะไปเล่นสาวทำเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรา รักมาก ช่วงนี้ก็ดูไปแล้วกันใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะกลุ่มกิจกรรมเซียนพร้อม VIP นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Telegram ไว้ให้ด้านล่างด้วยก็อย่าลืม ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ เข้ามาจอยกันอุ้ยอีกตัวเดียวเพื่อนอีกตัวเดียวแป๊บเดียวได้ลุ้นได้ลุ้น ยังไม่มาอีก เท่าไหร่วะเนี่ย6ช่องเพื่อน6ช่อง1โอ้โห โอ้โหยังเอา ได้อยู่ได้อยู่อีก4ช่อง มาเหอะ ยังจะปริศนาอีกเอาสวย4ช่องเพื่อน มันลดไปเรื่อยๆอ่ะโอ้ โหว่าแล้วไงโอเครอบนี้ก็โอเคอยู่ได้มา218นั้นเพื่อนนะวันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะ ออกมาเป็นยังไงก็เอาประมาณนึงแล้วกัน ก็มาเล่นให้ดูนั้นเพื่อนนะใครที่สนใจก็ ไม่แนะนำให้ทุ่มทุนขนาดนี้แต่ว่าถ้าอยากรู้ก็ลองดูแล้วกันนะเพื่อนนะกับ สล็อตคาบุกินะครับผมจริงๆแนะนำ ก็เล่นเหมือนเดิมแหละสาวทงสาวถ้ำเกมเนี้ยเหมือนเปิดตัวใหม่แล้วก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ยังไงดูกันไปเรื่อยๆเกมมันอาจจะพัฒนากัน ไปได้ไปข้างหน้าแล้วก็มาติดตามกันว่า ในอนาคตเนี่ยจะปล่อยเกมอะไรออกมาอีก PG นี่ช่วงนี้ดีดเหลือเกินขยันนะโอ้โห เนี่ย ไปเปิดดูเจอเกมใหม่อีกแล้วแต่ว่า ไม่ค่อยโดนใจนะอันจริงไม่โดนใจวัยรุ่นเลยอ้า ตัวเดียว โอ้เลย2 โอเค เยี่ยมเลยนะฮะมา โอ้โห ปั้นมาสักพัก โอเค โอเค ได้10ครั้งเพื่อนมาลองลุ้นกัน ยังอยู่ที่ไม้20นะ วันนี้เริ่มต้นกันที่500 เชิงดีว่ะวันนี้ แต่ว่าไม่รู้จะหนักไหมนะ คือบางทีเชิงดีอ่ะ มันก็อาจจะหนักจะเบาก็แล้ว แต่มันเราก็ไม่ใช่เกมนะ เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นหรอก ปริศนามาว่ะ ปริศนามาเรียง3อ่ะ ขอแถวแรกให้มัน เข้าหน่อยสิ อ๋อ สวย scatter มาอีก3เพื่อนๆ ฟรีในฟรีฮะ ฟรีในฟรีไปดิ บวกเพิ่มอีก10ครั้ง โอ้โห ยาว บอกเลยว่ายาว นี่โอกาสยังเหลือตั้ง16ครั้ง เสียดายเกมนี้คูณไม่ค้างนะเพื่อนนะ พอคูณขึ้นไปแล้วก็แบบ ถ้าไม่ combo ก็ตกนั่น ถ้าค้างนี่บอกเลยว่า โคตรโคตรมัน แต่เอาจริงไม่ค้างก็พอได้อยู่เพราะว่าตัว แต่ละตัวค่อนข้างใหญ่ หรือว่าตัวเล็กๆไม่ค่อยออกไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าตัวใหญ่มานี่พอได้ยินอยู่แล้วเหมือนโอ้โหตานั้น ผีเกอิชามาดอกเดียวรู้เรื่องเลยฮะ ตานี้จะเป็นยังไงก็ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนๆนะฝากกันอีกทีก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจาก channel ป๋าพาปั่นด้วยนะ ผมรู้สึกว่า คนน่าจะอยากดูสาวถ้ำกันเยอะ โดยเฉพาะทุนน้อยๆ บางทีมันต้องรอหน่อยนะเพื่อนๆนะ กับทุนน้อยนะ มันยากนะ ก็ธรรมดาของเกมนะ มีได้มีเสีย วันไหนได้ก็จะเอามาขิงกันนี่แหละให้ดู แต่วันไหนไม่ได้ก็ ขออยู่เงียบๆคนเดียวแล้วกัน โอกาสยังเหลือ 4 ทีตอนนี้ได้ไปแล้ว500กว่าบาทเพื่อนๆ ถือว่า ขึ้นมาไม่เยอะนะกับสปินที่เยอะขนาดเนี้ย ไหนมาดูซิ ได้ไปทั้งหมด 20 free spin นั้นเพื่อนกับ 582 บาทถือว่า แห้งใช้ได้ แห้งเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ 800 เรามาไม้ 40 ไล่กันไปเรื่อยๆเพื่อนขึ้นไปทีหน่อยทีหน่อย อ่ะกลับมา 20 แล้วกัน โอ้โห อ้าว ยากแล้ว พอออกจาก free spin ยากแล้ว เอาจริงๆ สวย เนี่ย แต่มันวันนี้ออกแต่ตัวเล็กเลย นี่ตัวใหญ่เพิ่งมา ตัวเล็กอีกแล้วแต่90เพื่อนๆโอ้มีวายรอสบายใจ โอ้วายแบบนี้เกิดอะไรก็ได้นี่ก็ปักออกฮะ เยี่ยมเลยได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยังไง สวย สวยเลยซ้ายไปขวาดอกนี้ 1,900 สวยเลย ออกอีกเอสวยขอเจแถวแรก ไม่มาว่ะ นั่นไงถ้ามานี่มีลุ้นนั้นเมื่อนะแต่ดอกนี้ก็ big win อยู่ super mega win ที่2018 2018เลยไม่กี่ปีมานี้ มาเราเลื่อน ไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะเพื่อนนะก็ รักษา balance ไปเรื่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวหมดตูดได้เราต้องแบบ รักษา balance ไม่งั้น เอาจริงนะผมพูดมาหลายคลิปแล้วคือมันต้อง warm ไม้เล็กๆก่อน เพราะไม่งั้นแบบถ้าเราแบบ มาถึงแล้วผีผามใส่ไม้ใหญ่บางทีเราอาจจะได้ 4-5 หมุนแล้วก็ หมดแล้วมั้งใช่ไหม เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆเล่นนะเพื่อนนะ ยังไงก็อย่าใจร้อนนะกับเกมแนวนี้ อันนี้ยังว่า แบบใจร้อนใจเร็วกว่าไอ้นี่อยู่นะ สาวถ้ำนี่คือแบบ ติดเฉยเลยนะมีเร็วอย่างเดียวก็คือหมุน อีกอย่างหนึ่งก็คือดูด ดูดเก่งเหลือเกินแต่มัน ยังไงถ้าติดตามก็จะ มีลงให้ดูเรื่อยๆกับสาวถ้ำนะฮะเพราะว่ายังไงก็ เป็นเกมลูกรักอยู่แล้ว มีแอบปันใจไปกิลงกิเลนบ้างแต่รู้สึกว่า ยังไงก็ต้องกลับมาสาวถ้ำนั้นเพื่อนนะ คลิปนี้อาจจะพูดคำว่าสาวถ้ำเยอะนิดนึงนะแต่เพิ่งรำคาญกัน เพราะคนมันชอบ เอสวย เอาจริงวันนี้ scatter ยากนะ คือไม่โผล่เลยตั้งแต่ได้ฟรีฟรีไปรอบมันก็ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีความเฉียดมาเท่าไหร่โอ้ จีห่างไปแถวหนึ่ง ลุ้นกันไปเรื่อยแล้วกันเพื่อนๆใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram ก็อย่าลืมนะผมปัก หมุดลิงก์ไว้ให้ที่ top comment ด้านล่างนะฮะแล้วผมจะใส่ไว้ใน แชทสดด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูรอบแรกนะ ยังไง มีกิจกรรมทั้งวันแน่นอนเข้ามา ศึกษากติกาด้วยกันก่อน60แล้วกันเพื่อน ค่อยๆเพิ่มไปรู้สึกว่า อาจจะเหมือนวัวก็ได้ที่ไปออกไม้ใหญ่ทีเดียว แบบทั้งวันมึงไม่เกิดไม่อะไรโอ้โหรอโดดไม้ใหญ่ทีเดียวพอขึ้น100 200นี่โดดกันจึงจึงจึงเลยนะฮะ เคหน่อยแถวแรก ไม่มา สวย สวยเลยดอกนี้ สวยงามฮะดอกนี้โอ้โห คอมโบดีว่ะ โบบะอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ที่ 2,000 กว่านี่แหละเพื่อนๆผมว่าวันนี้ขึ้นช้านิดนึง มันอาจจะได้ประมาณนี้นะอย่าว่ากันจริงๆ ถ้าพ้น10 นาทีไปแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะต่อเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว แต่วันนี้ขอลากยาวเลยแล้วกันเอาจนกว่าจะพอใจนะ มามีกล่องฮะมีกล่อง สบายยังไงก็เกิด สวยไปดิ อะไรสิโอ้ยไม่เชื่อมเลยไม่ต่อไม่อะไรทั้งนั้น ไปไม้ใหญ่100 100นี่คือใหญ่แล้วนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ทุนแล้วก็ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 3,000 แล้ว สวย เยี่ยมเลยฮะตัวใหญ่ด้วยคูณ3ไปอีก ไม่มีต่อเว้ย เกือบแล้วคูณ5คูณ5แจ่มๆเลยอ่ะรออยู่แต่ไม่ได้อะไรเลย9สวย นี่ฮะ150นี่ขนาด คูณน้อยเนี่ย คูณเยอะจะขนาดไหน ฝากกันอีกทีอ้อนวอนกันอีกทีนะฮะกับเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เวลาร่วมกิจกรรมนะ search ปุ๊บเจอปั๊บแน่นอนถ้ากด Subscribe ไปนะฮะ ยังไงก็อย่าพลาด ตรงนี้แล้วกัน จริงๆมันเข้าไปเช็คได้นะแต่ว่า เราก็ ไม่อะไรขนาดนั้นหรอกไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นไม่ต้องไปเช็คว่า ใครกด sub ถึงจะร่วมกิจกรรมได้อันนี้ก็บางทีก็ ปล่อยให้บ้าง ถือว่ามาขอกันอ้อนวอนแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ ยิ่งผู้ติดตามเยอะใจยิ่งฟู อยากใจฟูครับ ยังไง โอ้ย นิดเดียวเพื่อนนิดเดียว ยากเหมือนกันเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย เลื่อนเป็นกับเกมวะ เอาจริงเกมนี้เวลาไหนก็ยากแต่ออกมาทีนึงก็ถือว่า ได้นะได้นะคุ้มค่าอยู่ ผลประกอบการดีอยู่9นี่ไม่9ด้วยโอ้ย9เกินผิดที่ ก็ถือว่ามาไกลนะเพื่อนนะกำไรตอนนี้ก็ เยี่ยมเลยอาตีเป็นกลมๆเลยกำไร 4,000 ตอนเนี้ย จากทุน 500 ตอนนี้ก็ 4,049 ก็ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด ถือว่าวันหนึ่งเรา โอ้โห 2,400 เพื่อน เสียงดังเลย เสียงดังเลยตอนนี้ไม้200แล้ว เช้าเช้าลิ้นอาจจะพันเสียงอาจจะหายนิดนึงนะเพื่อนนะ ไม่ถือสากันแล้วกันผมยังไม่ถือสาตัวเองเลย ทุกคนก็อย่าคิดมาก ซีเรียส ยังไงตัวไหนตัวไหนโอ้กระปะสวยงามฮะ600วายมาด้วย โอ้ยถ้าเป็น9นะได้ต่ออยู่นะ พอได้ต่อเบาๆก็ไม่ต่อ จริงๆน่าจะเข้าอีกสักรอบหนึ่งเว้ยมา400ใหญ่สุด ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้ว เราต้องไปไม้ใหญ่สุดเพราะตอนนี้เรามา 5,000 กว่าแล้วเพื่อน ถามว่าตรงไหนคือความพอใจตรงไหนคือจะหยุดไม่รู้เหมือนกัน เลื่อยเปื่อยกับป่าส้มแล้วกันวันนี้เลื่อยเปื่อยอีกแล้ว นี่ฉันต้องเป็นคนเรื่อยเปื่อยอีกแล้วเหรอ จิ้งจอกนั่นจ้า จิ้งจอกไม่มา
本当の安らぎとは何だろう。
โอ้โห กว่าจะมาถึง 7,000 ตรงนี้ได้ยากมากและยังจะดูดฉันคืนอีกเหรอ ยังไงฝากอีกทีกับกลุ่ม Telegram เซียนพร้อม VIP ด้วยแล้วกันนะต้องบอกว่า VIP เพราะว่า มีแอดมินอย่าเรียกว่าคอยตอบเลยเรียกว่าคุยกันทั้งวันกิจกรรมก็ทั้งวันเช่นกัน นี่ก็กดจอยเข้ามาได้นะฮะ Telegram โหลดสมัคร ทำอะไรเรียบร้อยแล้วกดลิงก์เข้าได้เลยไม่ต้อง กรอกอะไรทั้งนั้นนะฮะ ถ้าไม่ดีไม่ชวนแน่นอน ที่บอกว่าดีที่มาชวนคือตั้งใจ โอ้โห เงียบเลย ล่วงมันถึง 3,000 จนได้ สรุปเราเล่นเพื่อล่วงนะฮะ นะลงมาไม้200นิดนึงเผื่อ200จะดีกว่านะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อาจจะหมดตัวตรงนี้ก็เป็นได้ เฮ้ยเริ่มแข็งว่ะแข็งเกินน่ะ เอาได้อยู่ได้อยู่สวย นี่ ไม่แตกในขอแตกนอกยังดี ไป400 มายั่วว่ะ มา2ตัวแล้วก็ไป มาไม่มาให้หมดทีเดียววะเนี่ย จิ้งจอกเก้าหาง วายสวยช่วยชีวิตว่ะ กล่องเรียงขนาดนี้ออกอะไรก็ได้มาเป็นอะไรก็ได้เถอะ เป็น9ด้วย สวย สวยมากเพื่อนๆดอกเมื่อกี้ 7,200 นี่ยังได้ต่ออีก โอเค โอเคโอเคเสร็จคอมโบนี่กูไม่อยู่แล้วฮะใครอยู่ก็อยู่ผมไปแล้วนะ นี่ ยากมากต้องงัดขนาดไหนเพื่อนๆ big win ดอกนี้ 13,740 เอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว ขออนุญาตคิดก่อนแล้วกันว่าจะต่อไม่ต่อยังไงดี มาว่าแล้วก็เอาหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงขออีกนิดเดียว ไม้ใหญ่ไปเลยล่วงก็ล่วงมาตอนนี้มีอะไรให้ล่วงเยอะแล้วล่ะ เอาง่ายๆคือมีกำไรพอให้เสียละ สวย คูณไปอีก ขอ9โอ้คิวมาว่ะ สวยงามไหมดอกนี้ขอ9 9สวยฮะ เยี่ยมเลยนี่ 3,200วายสวยโอ้ 8,800โอเคเลย10สวยงามมากขอเคอีกทีนึง เอาได้อยู่ ดอกนี้ big win เพื่อนที่ 10,180 นั้นเพื่อนนะผมจบจริงๆตรงนี้แหละยังไงก็ ไม่อยู่ละอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเจอกันในกลุ่ม Telegram คลิปพรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไรอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ